คนทั่วไปจะดูพระให้เป็นเป็นไปได้ยาก ต่อให้คุณเป็นคนรวยและมีพระแท้ๆเยอะๆก็ตามแต่คุณไม่ใช่เซียนอ่ะ ยังไงคุณก็สู้เซียนพระไม่ได้หรอก แต่การที่คุณจะเช่าพระและสะสมด้วยความที่คุณมีเงินน่ะ คุณก็ต้องเช่าจากเซียนที่เชื่อถือได้ ล่าสุดนะมีเพื่อนผมที่เป็น ดี เอส ไอ นะครับ โทรหาผมบอกว่าพี่บอยพี่บอยดูคลิปนี้นะ พี่บอยช่วยดูให้หน่อยว่าแท้หรือเก๊ พอผมเห็นในเขาบอกว่าเขาโทรมา FaceTime กับผมมาผมเห็นผมตกใจผมบอกผมบอกลูกพี่ อย่านะอย่าให้ผมไปเข้าไปเกี่ยวข้องนะ ผมไม่ยุ่งนะเรื่องนี้ผมไม่ยุ่งนะ รู้ไหมว่า เพื่อนผมนะโทรมา FaceTime แล้วเห็นอะไร นะครับ มีแต่พระเก๊มหาศาลเลยนะครับใส่หีบสมบัติเป็นพระเก๊หมดเลยนะใส่หีบสมบัติเจ้าของรวยมากนะครับแต่หลงเชื่อมิจฉาชีพ นะไปเช่าพระหมดไปหลายร้อยล้านนะเก๊หมดเลยนะครับ เก๊แบบเก๊ไม่ไม่ได้เรื่องไงแต่ถ้าถามว่าให้ผมมาพูดว่าเก๊หมดเลย นั่นหมายความว่าอะไรอ่ะ ผมต้องทะเลาะไอ้คนขายแน่นอนเพราะคนขายหลอกเขาอยู่ไง ผมไม่มีเหตุผลที่ผมจะต้องไปทะเลาะกับคนขายไง ผมก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรพี่ผมอย่าให้ผมเข้าไปเกี่ยวข้องเลย นะครับแค่การมองคนเขายังมองยากเลยว่าแบบเขาไม่รู้ไงว่าใครมาหลอกเขาอ่ะเขาฟังเรื่องเล่าอ่ะเหมือนไอ้ไอ้แถ เล่ามาเรื่อยเล่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ